ผมอยากจะแนะนำนะครับ Toyota Altis นะครับ New Corolla Altis นะครับ 1.8 Hybrid Premium ปี 21 เลยนะครับก็ทางด้าน Toyota ก็จะเป็นมีขอบนะครับสีน้ำเงินนะครับเพื่อสื่อถึงความเป็น แบตไฮบริดนะครับตัวไฟหน้านะครับมีสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับเป็นแบตไฮบริดเหมือนกันนะครับผมก็หากส่วนลดโปรโมชั่นนะครับผมสามารถเน็ตได้สูงสุดอยู่ที่ 757,000 นะครับออกรถเพียง 999 บาทนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับแชมป์ Perfect Car นะครับ ยินดีที่อยากจะแนะนำรถเข้าใหม่นะครับก็ถ้าใครที่ติดตามอยู่ตอนนี้ก็เราจะเห็นว่าเริ่มมีรถปี 19 20 21 เริ่มเข้ามาขายนะครับแต่วันนี้ผมอยากจะแนะนำนะครับ Toyota Altis นะครับ New Corolla Altis นะครับ 1.8 Hybrid Premium ปี 21 เลยนะครับก็เป็นโฉมที่แบบว่าถ้า ทางคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นว่า ทางด้านโตโยต้าเนี่ยเริ่มเอาตัวไฮบริดนะครับเข้ามาใส่ในตัว Altis เนี่ยเริ่มประมาณสักปี 2 ปีนะครับตอนนี้เป็นตัวปี 21นะครับเป็นตัวไฮบริดพรีเมียมเลยนะครับก็ อย่างแรกดูยังไงว่ามันเป็นไฮบริดยังไงนะครับอย่างแรกเอกลักษณ์เขาเลยนะครับโลโก้เนี่ยทางด้านโตโยต้าก็จะเป็นมีขอบนะครับสีน้ำเงินนะครับเพื่อสื่อถึงความเป็น แบตไฮบริดนะครับตัวไฟหน้านะครับมีสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับเป็นแบตไฮบริดเหมือนกันนะครับผมก็ ด้วยกระจังหน้าด้วยอะไรในความเป็นโตโยต้าที่เปลี่ยนโฉมมาแล้วนะครับก็จะมา เน้นหรูหรามากขึ้นนะครับดูคล่องตัวมากขึ้นนะครับ มาที่นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับ แต่ผมแอบเสียดายนะมันไม่มีไฟตัดหมอกให้ นะครับโอเคนะครับตัว กระจกข้างนะครับมีไฟเลี้ยวให้นะครับผม ตัวแม็กนะครับก็เป็นแบบสปอร์ตนะครับทำดูสวยขึ้นนะครับซีรีส์ยางนะครับเป็น225นะครับ 45R17 นะครับขอบ17นะครับคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวย รองรับกับตัวการขับเคลื่อนของรถนะครับผมนะครับตัวกุญแจก็จะเป็น keyless แล้วนะครับผม ตาได้ง่ายนะครับเปิดได้เลยนะครับกดได้ โดยรอบนะครับ มาดูที่ด้านไฟท้ายนะ ของแท้ไฮบริดต้องมีโลโก้ตัวนี้นะครับผมไฟท้ายก็เป็น LED นะครับโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับผม ทำมาดีมากเลยมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ2จุดนะครับข้างก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะครับของเราขายอยู่ที่ 807,000 บาทนะครับ มาอยู่ที่ 25,000 โลนะครับ เป็นรถที่แบบว่าค่อนข้างแบบน้องๆมือหนึ่งเลยเนาะนะครับ มือหนึ่งขายอยู่ 994,000 นะครับ ของเราขายอยู่ 807,000 อันนี้ผมยังไม่ได้ หักส่วนลดโปรโมชั่นนะครับ ผมสามารถเน็ตได้สูงสุดอยู่ที่ 757,000 นะครับ ออกรถเพียง 999 บาทนะครับผมผ่อนเริ่มต้นที่ 12,470 บาทนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับการฟรีดาวน์นะครับผม เดี๋ยวทางด้านภายในมีอะไร เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ มาต่อกันที่ โฉมภายในนะครับเริ่มอย่างแรกนะครับ เริ่มที่ตัวเบาะกันเลยนะครับ เบาะเป็นหนังสีดำนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ เป็นเหมือนแบบว่า ดีไซน์มันเหมือนแบบถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นแบบพวกรถ F1 พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาทำมาแบบคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับ ตัวเบาะนะครับ ปรับข้างนะครับ ด้านคนขับเป็นไฟฟ้าได้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวไฮบริดนะครับ แต่ด้านคนข้างๆก็ยังเป็น manual อยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วน เบรกมือนะครับ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวเกียร์ที่มันเป็นไฮบริดของ Toyota เนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วไฟสีฟ้านะครับ ก็เป็นเกียร์ Electronic CVT นะครับ มีจับ speed ได้ตามการขับเคลื่อนโดยประมาณของคนขับแต่นั้นๆนะครับ มี EV Mode นะครับ มีการลื่นไถลมี Drive Mode นะครับ คันนี้มี Cruise Control ให้นะครับ พวงมาลัยครบหมด ตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับผม แล้วก็ ตัวหน้าปัดก็จะมีแสดงทั้งเชื้อเพลิงน้ำมัน แล้วก็ตัวแบตนะครับในการขับเคลื่อนนะครับผม ตัว มอนิเตอร์นะครับกว้างอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมทั้งได้ Apple CarPlay แล้วก็ Android นะครับ ถือว่าเยี่ยมมาก ๆ เลยนะครับ ตัว Toyota นะครับ แอร์ก็เป็นแบบออโต้แล้วเนาะ ตัวมันเป็นพรีเมียมแล้วนะครับไม่ไฮบริดพรีเมียมนะครับ ก็ เปิดได้ทั้งมีน้ำโหมด Eco มีอะไรเงี้ยมีหมดนะครับ ถือว่าแล้ว Toyota เนี่ยเรื่องแอร์ก็ใช้ได้นะครับ แอร์เย็นเร็วนะครับ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าก็หรูหราเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน ด้านหลังนะครับก็ดูเรื่องของ headroom นะครับ อย่างตัวผมเนี่ยค่อนข้างจะ สูงพอสมควร แต่ก็ ยังนั่งไม่หัวไม่ติดนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ห้องโดยสารกว้างตามภาษา Altis เนาะ Altis เขาก็จะเคลมเรื่องพวกนี้ว่าก็กว้างเลยนะครับ สามารถนั่งได้หลายคนนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ระบบต่างๆเนาะก็จะมีข้างในก็จะมีตัว wireless charger นะครับ แล้วก็ ตัว ด้านห้องโดยสารด้านหลังก็จะมี แอร์หลังให้ด้วยนะครับผมถือว่าดีมากๆ เพราะว่าพอมันเป็นไฮบริดพรีเมียมแล้วเนี่ยมันเอาโมเดลที่คล้ายๆตัว ไฮบริดพรีเมียมของตัว Camry นะเข้ามาใส่ในตัวนี้แทบจะเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็และยิ่งแบบทางด้านเบาะหลังเนี่ยก็ครับก็จะมีพนักตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ทำเหมือนไฮบริดพรีเมียมเลยแต่อาจจะไม่ได้ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ แต่ว่าใส่แก้วน้ำได้อะไรได้นะครับถือว่าโอเค นะครับ ก็โดยรวมนะครับ ผมว่าคันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ด้วย ปีเลขไมล์นะครับรถยังอยู่ใน warranty ด้วยนะรถมันคือปี 21 นะครับ ปีนี้ปี 22 นะครับ ที่เขาได้ตั้งแต่22 23 นะครับ เต็มที่ประมาณปี 24 นะครับ ก็ warranty 3 ปีหรือ 100,000 โลนะครับ ก็ถ้าใครได้ออกคันนี้ไปออกรถเพียง 999 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นดีแค่เพียง 12,470 บาท ก็ได้รถน้องๆมือหนึ่งไปได้เลยนะครับ สภาพไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยครับ ไมล์วิ่งแค่ประมาณ 25,000 โลเองเนาะแต่ถูกกว่า หักราคาเน็ตอะไรเงี้ยจาก 994,000 หัก 757,000 ก็ เบ็ดเสร็จก็ประมาณเกือบ 250,000นะครับ โดยกลมๆนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงนะครับ ติดต่อมาที่ เบอร์ด้านล่างนะครับ แล้วก็หรือ Line แอดของทางด้าน Perfect Car ได้นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนะครับสุดท้ายสุดยังไม่ท้ายสุดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันว่าใหม่ขนาดไหน ดีขนาดไหนนะแล้วเป็นแบบเครื่องยนต์แบบไฮบริดด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม มาดูกับตัวทางด้านห้องเครื่องนะครับ ผมก็เทคโนโลยีแบบไฮบริดนะครับ เป็นเครื่อง 1.8 เบนซินนะครับ ก็ สภาพนี่แบบ ของใหม่อะเนาะนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูพวกฝากระโปรง รอยน็อตรอยอะไรรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผมนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากฝากระโปรงนะครับ รอยโรงงานรอยอะไรครบหมดไม่เคยถอดนะครับนะ การตัดไปใช้พลังงานไฮบริดเนี่ยเริ่มทำงานแล้วครับ เสียงเงียบครับเงียบมากแล้วก็ คันนี้เนี่ย เครื่องยนต์นะครับ 1.8 นะครับ 94 แรงม้านะครับ ถือว่า ถ้าเทียบกับ ความเร็วแบบ ตัวเก่าๆก็ speed อาจจะไม่ได้เท่านะครับ แต่ว่าเรื่องประหยัดน้ำมันอ่ะยังไงเขาก็ดีกว่านะครับ ตัวน้ำมันล้วนอยู่แล้วนะครับ ก็อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 15-18 โลลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับคันนี้นะครับ ราคานะครับย้ำกันอีกทีนะครับ อยู่ที่ 807,000 นะครับ ป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 994,000 นะครับ ของเราหากส่วนลดโปรโมชั่นแล้วสามารถเน็ตได้สูงสุดที่ 757,000 นะครับ ก็ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 250,000 นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ รถแค่ปีเดียวนะครับ ยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 12,470 นะครับ ออกรถเพียง 999 บาท ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อที่เบอร์ของร้านเราได้นะครับ รวมถึง LINE แอดของ Perfect Car นะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ